การตัดปลีกล้วยนะครับ เมื่อกล้วยเราออกสุดแล้วนะครับผมถ้าเป็นปกตินะครับ เราจะตัดแค่คืบเดียวนะครับ หลังจากที่หวีสุดท้ายออกนะครับนี่คือหวีนี้นะครับหวีสุดท้ายออก ปกติเราจะตัดแค่คืบเดียวนะครับ แต่พอดีเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ผม เราต้องกะไว้เลยนะครับว่าประมาณสักให้เยอะกว่าหนึ่งคืบครับ เพราะว่าหน้าฝนนะราเขาจะราดำมันจะเยอะนะครับ ผมมันจะกินขึ้นไปทำให้ต้นกล้วยถ้าเราตัดสั้นนะครับ มันจะทำให้หวีกล้วยของเรานะครับ ได้รับความเสียหายนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ผมให้เราตัดประมาณสักสองคืบ หรือว่าคืบกว่าๆก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่แต่ให้ต้องให้เยอะกว่าคืบนะครับ อ่านี่นะครับผม นี่นะครับ ให้ตัดประมาณเยอะๆเลยนะครับ ผมจะประมาณคืบกว่าๆนะครับเนี่ยเผื่อมันจะกินมันจะดำไปเรื่อยนะครับ กว่าจะถึงหวีของเรามันก็จะหวีกล้วยของเราก็จะพอดีนะครับ จะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ผม ก็เป็นเทคนิคดีๆอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม